สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จูนมุมความสุขนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมอีกมุมหนึ่ง วันนี้ลุงเพิ่งจัดมุมใหม่นะคะ เราย้ายแปลงผักสลัดออกนะคะ หน้าฝนจะปลูกผักไม่ค่อยดีนะคะ ไม่สวย เราก็เปลี่ยนมุมนะคะ เปลี่ยนมาเป็นเอาสับปะรดสีมาผสมกับ เขาเรียก ต้นไม้มงคลนะคะ ตระกูลอกัวมีน่านะคะ นี่ค่ะ ลุงก็จะจัดเป็นสลับกันแบบนี้นะคะ สลับกับข้างๆต้นโมกนะคะ นี่เลยค่ะ สับปะรดสี กับไอ้นี้ ตระกูลอกัวมีน่านะคะ สวยมากค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ ปลูกง่ายนะคะ เพื่อนๆ ปลูกง่าย ปลูกง่ายเขา สวยงามนะคะ ใบเขาจะมีสีต่างๆ สีเขียว อมชมพู อมชมพู อมเขียวนี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลยสับปะรดสี แล้วก็มุมตรงข้ามลุงก็จะจัดเป็น มุมนั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นพักผ่อนนิดนึง แล้วก็ตรงหน้าต่างก็ลุงก็จะเอา สับปะรดสีมาห้อยอย่างนี้นะคะ ห้อยตรงมุมหน้าต่างไว้ เดี๋ยวนี้น้องนกค่ะ น้องนกมาทำรัง ดูเศษหญ้าเขาคาบมาแล้ว สงสัยลมพัดปลิวนะคะ เขาก็ เอาไปไม่ได้ เขาก็จะค่อยๆเก็บ หญ้าขึ้นไปทำรังใหม่ ตอนนี้กำลังทำชั้นที่สองแล้วนะคะ เขาสร้างคอนโดนะคะ นกน้อยสร้างคอนโด อยู่ที่มุมหน้าต่างนี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่เลย เรายังไม่รื้อบ้านให้เขานะ ให้เขาหมดหน้าฝนก่อนให้เขาอยู่ตรงนี้ไปก่อน สงสารเขานะคะ เขาก็จะเข้าไปอยู่ตรงนี้ค่ะ เข้าตรงรูนี้นะคะ เพื่อนๆ เข้าตรงรูนี้ นี่คือประตูบ้านเขา นี่คือชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองเขากำลังสร้างแล้วค่ะ เขากำลังสร้างอีกชั้นหนึ่งนะคะ เขาจะทำเป็นสองชั้น เราเห็นเขากำลังสร้างอยู่ ค่ะ นี่คืออีกมุมหนึ่งนะคะ มุมข้างบ้านค่ะ มุมข้างบ้านอีกมุมหนึ่ง แล้วก็อันนี้เราก็ขยายโอพันเทียนะคะ ไอศครีมวอลมานะคะเพื่อนๆ โอพันเทียกับยูโฟเบีย ใครชอบยูโฟเบียตระกูลแคนตัสเหมือนกันนะคะ แต่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนี่ค่ะ แล้วก็ขยายไว้นะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบก็ ทักมาได้นะคะ จะจัดส่งไปให้นะคะ เพื่อนๆ ขยายไปเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาเราก็เอาหน่อของ ดิมโนหัวสีเนี่ยค่ะ มาฝากเลี้ยงไว้กับโอพันเทีย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขยายสีแดง สีส้ม สีชมพู เดี๋ยวจะลองทำคลิปเพิ่มนะคะ วิธีขยายเขาก็จะอยู่ได้นะคะ เพื่อนๆ นี่เลย นี่คือมุมนั่งเล่นข้างบ้านอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนั่งเล่นข้างบ้านอีกมุมหนึ่ง ปกติตรงนี้จะเป็นที่ปลูกผักนะคะ เราจะมีชั้นปลูกผักไว้ แต่ช่วงนี้หน้า หน้าฝนค่ะ ปลูกสลัดแล้วมันไม่ค่อยสวย มันไม่ค่อยได้ทานนะคะ ลุงก็เลยปรับพื้นที่ใหม่นะคะ เป็นมุมนั่งเล่น นั่งเล่นสบายๆ แดดร่มๆนะคะ นี่ค่ะ ลุงแกก็จัด เอาไม้มงคลกับสับปะรดสี แล้วก็ไอ้นี้ก็ ไอ้นี้ก็สับปะรดสีเหมือนกันนะ แต่อีกคนละพันหนึ่ง อันนี้จะเป็นดอกสีส้ม เขาจะสวยมากนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้จะสวยมาก ออกดอกจะสวยมาก อันนี้ก็ดอกสีโอรส อันนี้ก็จะสวย ลุงก็จะจัดเป็นมุมแบบนี้นะคะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อีกพันหนึ่งนะคะ สับปะรดสีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นสีส้มออกชมพูนะคะ เหมือนปากนกกระจอกแต่ไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็นชั้นเรียงขึ้นมา ชั้นบนจะเป็นสีแดง ชั้นล่างจะเป็นสีเขียวประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่เลย นี่เลย บ้านจูนชอบสับปะรดสี เพราะเลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ต้องใช้ดิน เราใช้มะพร้าวสับ พอดอกเขาออกพร้อมๆกันนะ จะสวยมากค่ะ นี่นะคะ จะสวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่คืออีกมุมหนึ่งนะคะ จัดเป็นมุม มุมน่ารักน่ารักข้างบ้านนะคะ นี่ค่ะ มุมน่ารักข้างบ้านไว้นั่ง นั่งชิลๆ นั่ง นั่งดื่มกาแฟ นั่งอ่านหนังสือ ค่ะ นี่ค่ะ ก็คือมุมเล็กๆอีกมุมหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ